เป็นถึงเจ้าของกิจการใหญ่โต มีเงินตั้งมากมาย หัดใจเย็นกันหน่อยนะคะ
คุณไหม นี่มันอะไรกันเนี่ย
ขอบคุณนะคะ ที่ทำให้ฉันตาสว่างขึ้น แล้วก็ฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าแผนของแกในวันนั้นน่ะ มันไม่สำเร็จ
ไหมจากผมไปแล้ว แล้วผมจะอยู่ยังไง
ไบรท์คะ คนเราต้องมีเกิดแก่เจ็บตายนะคะ คุณไหมเขาป่วย เราก็น่าจะปล่อยเขาไป ดีกว่าให้เขาอยู่แบบทรมานนะคะ
ผมยังจำได้เลย วันที่ผมได้เจอไหมครั้งแรก ตอนนั้นผมแทบไม่มีอะไรเลย แต่ไหมเขาก็ยังเลือกผม
แต่ยังไงเราก็เอาเขากลับมาไม่ได้นะคะ คุณต้องยอมรับความจริง แล้วเดินหน้าต่อนะคะ อย่าจมอยู่กับความเศร้าแบบนี้เลยค่ะ
ผมขอบคุณมากนะมิก ขอบคุณที่คุณคอยดูแลผมกับไหมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ไม่เป็นไรเลยค่ะไบร์ท ฉันก็นับถือคุณไหมเป็นพี่สาวแท้ๆคนหนึ่งเหมือนกัน เรื่องแค่นี้สบายมากค่ะ ฉันเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ
ขอบคุณมากครับมิก คุณก็อย่าทิ้งผมไปอีกคนหนึ่งนะ คุณนี่เก่งจริงๆเลยนะหาลูกค้าระดับนี้ได้ นี่ถ้าวันนี้เราขายโปรเจกต์ให้ลูกค้าได้นะ เราได้เงินกันเป็นล้านเลยนะคุณ
แหม ก็ช่วยๆกันนั่นแหละค่ะ คุณก็เก่งเหมือนกันนั่นแหละ ไม่ต้องมาชมฉันหรอก
เออว่าแต่ คุณนัดลูกค้าเวลานี้ชัวร์ใช่ไหมอ่ะ นี่มันเลยเวลานัดแล้วนะ ลองโทรเช็คดูไหม
ล่าสุดโทรไปบอกว่ากำลังจอดรถอยู่นะคะ ทำไมชักช้าจังก็ไม่รู้
เป็นถึงเจ้าของกิจการใหญ่โต มีเงินตั้งมากมาย หัดใจเย็นกันหน่อยนะคะ
คุณไหม นี่มันอะไรกันเนี่ย
เป็นไปไม่ได้อะไหมทำไมคุณยัง
ตกใจมากเลยเหรอคะ ที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ คงตกใจไม่เท่าฉันหรอกมั้งคะ ที่วันนี้เห็นคุณสองคนเนี่ยรักกันขนาดนี้ในเวลาแค่เดือนเดียว
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คุณไหม คือคุณไหมกำลังเข้าใจผิดอะค่ะ เราสองคนก็แค่ทำงานร่วมกันเฉยๆค่ะ สานต่องานที่คุณไหมทำไว้ไงคะ
ไหมไปไปขอโทษนะไหม
ขอบคุณนะคะ ที่ทำให้ฉันตาสว่างขึ้น แล้วก็ฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าแผนของแกในวันนั้นน่ะ มันไม่สำเร็จ
คืออะไรคะคุณไหม ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรด้วยเลย อะไรยังไงคะ
เลิกตอแหลสักทีมิกเซอร์ ตอนที่ฉันป่วยนะ แกสองคนแอบไปกินกัน ฉันว่าเลวแล้วนะ แต่นี่แกสองคน รวมหัวกันกำจัดฉัน ในขณะที่ฉันยังป่วยอยู่เนี่ย ต้องเรียกว่าอะไร ไปคะ ไม่อยากกินน้ำอ่ะ ไปหาน้ำให้ใหม่กินหน่อยนะ
ครับนะใกล้จบเกมแล้ว
หมายว่าวันนี้ไหมรู้สึกปวดหัวแปลกๆอะไบร์ทปวดมากเลยอะ พาไหมไปหาหมอหน่อยนะ
อะไรนักหนาละไหม ป่วยก็นอนพักไปสิ จะไปหาหมอให้เสียเงินเสียทองทำไมเนี่ย
ทำไมช่วงนี้ไบร์ทดูแปลกๆอะ ชอบหงุดหงิดแล้วก็ตวาดใส่ไหมตลอดเลยอะ
ไหมคงเครียดๆอะ ยอดมันตกนิดหน่อยตอนที่ไหมป่วย ก็เลยไม่ได้ไปดูแล เอางี้ไหม ไหม โอนบริษัทมาให้ไบร์ทดิ โอนมาเป็นชื่อไบร์ทเนี่ยไบร์ทจะได้จัดการดูแลได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไง เพื่อ ไหมเป็นอะไรไปไบร์ทก็จะได้ดูแลต่อให้ไง
พูดอะไรออกมารู้ตัวหรือเปล่าคะ ไหมยังไม่ได้ไปไหน ยังไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นสักหน่อย
ผมผมไม่ได้จะแช่งหรือไม่ได้จะอะไรนะไหม คือผมก็แค่เป็นห่วงบริษัทอะ
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ถ้าไหมเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ต้องเป็นของไบร์ทอยู่ดี อย่าลืมสิคะ ว่าเราแต่งงานกันแล้ว
จริงเลย งั้น เดี๋ยวไหมนอนพักผ่อนไปก่อนเลยนะ ตื่นมาปุ๊บเดี๋ยวไปพาไปหาหมอถือว่าหายแล้ว เนาะ ผมขอโทษนะไหม ผมไม่รู้ว่าคุณจะยื้ออะไรนักหนา ยื้ออยู่นั่นแหละ ผมจำเป็นต้องทำนะไหม
เรียบร้อยดีไหมคะ
มิก ผมจะติดคุกไหม ผมจะติดคุกไหมมิก
ใจเย็นๆใจเย็นๆ คุณทำลงไปแล้ว มันแก้ไขอะไรไม่ได้ค่ะ ทำตามแผนต่อไปนะคะ ท่องไว้ ทุกอย่างต้องเป็นของคุณ
ของผม
เหตุการณ์วันนี้ มันก็แค่คนป่วยคนหนึ่ง ที่ลาโลกเพราะหยุดหายใจเท่านั้น
มันต้องเป็นของผม ทุกอย่างต้องเป็นของผม
ตอนแรก ฉันก็กะว่าจะเล่นงานแกแค่เรื่องชู้ แต่แกมันเลวเกินคน กำจัดฉันได้ลงคอเหรอ ฮะ
ไบร์ท ไบร์ท ไบร์ทขอโทษนะไหม คือ คือ มิก มิกมันบังคับไบร์ทไหม
เฮ้ย นี่แกยังมีความเป็นลูกผู้ชายอยู่ปะวะ ได้ ในมันเรื่องมันมาถึงขนาดนี้ละ ก็ไม่ต้องแถละ ไบร์ทเขารักฉัน แล้วก็รักมานานแล้วด้วย เขาไม่ได้รักแกแล้ว แล้วเขาจะเก็บแกไว้ทำซากอะไร
รักกัน ฉันไม่ว่าหรอกนะ แต่สิ่งที่พวกแกทำ มันชีวิตคน ฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ไหมฟังไบร์ทก่อนนะ คือ คือ คือทั้งหมดอะ ไบร์ท ไบร์ทไม่ได้ตั้งใจนะไหม
ก็แปลว่าไบร์ทยอมรับแล้วใช่ปะ ว่าไบร์ทกับมันเนี่ย วางแผนกันกำจัดไหม ให้ไหมหายไปจากโลกนี้โดยที่มือของทั้งคู่ยังขาวสะอาด ใช่ไหม
คนรักกันอะ จะเป็นชู้กันมันก็ไม่แปลกปะ แล้วถ้าฉันจะบอกว่า เราสองคน ตั้งใจวางแผนกำจัดแก ที่นอนเป็นผักเน่า ที่เปื่อยเน่าตายคาเตียงไป มันก็สมควรแล้วไม่ใช่หรอ แกมันไร้ประโยชน์
แต่สิ่งที่แกพูด มันเป็นประโยชน์มากเลยนะ เจอกันที่ศาลก็แล้วกัน แล้วก็ไม่ต้องจ้างทนายให้เสียเวลา เพราะคนที่จะเละเป็นผักเน่า ไม่ใช่ฉัน
ไหม ไหม ไหม
แกนั่นแหละ โง่จริงๆเลย
ผมเหรอ เป็นเพราะผมเหรอ
ความสำเร็จไม่มีทางลัด และความสำเร็จที่ขโมยมา มักไม่ยั่งยืน